สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเปิดกาชาบาวเพิ่ม rate นะครับบาวนักรบเพิ่ม rate รอบที่สี่นะครับมา ผมต้องเปิดให้ได้เลยครับเปิดไม่ออกสัก ไอดีเลยครับ โห มาเลยเปิด สิบห้าใบเปิดออกโอ้คนที่ฝาแฝดไม่เอา มา ขอโคดี้เอลิบินแล้วกันไอดีนี้ ผมเปิดได้บุญฮอกกี้แล้วไอดีนี้ โอ้โคดี้เอลิบินออกมา โอ้ไม่เอา มาเผื่อได้บาวนักรบออกมา โอ้โหบาวคาโอ้ยเจสสิก้าคาบอยไม่เอา ไปเลย หาบาวนักรบต่อออกมา บาวนักรบ บาวนักรบเอาไว้เก็บไว้เปิดโคโลโบบ้างบาวนักรบขอ ขอ โอ้ไม่ออกเลยครับไม่ออกสักไอดี งานงอกแล้ว เปิดขอบาวสวิต เอามา โอ้โหบูราสวินไม่เอา มามาเอาสวิตอีกที เอามา โอ้ตัวเดิมอีกแล้วไม่เอา มา ขอโคดี้บิลออก โอ้ไม่ออกเลยทีแบบนี้ไม่ออกให้เลยเนาะ มาเปิดอีก โอ้ไม่ออกมารอบสุดท้ายแล้ว ห้าสิบรูบี้เปิดออกไหม ออกเถอะ โอ้จบเลยมาเปิดกันต่อที่ไอดีลองนะครับ มา ขอบาวนักรบออกเถอะ บาวนักรบ ออกมา โอ้ไม่ออกเลยขอบาวนักรบ ไม่ออกครับโอ้โห การก็ขอบาวนักรบขอขอขอมันออกกี่เปอร์เซ็นต์ดิมันดูดูไม่ได้เลยโอ้ได้บอลจระเข้ไปเอา โอ้เกลือจัดเลย ไม่ออกเลยรอบสุดท้ายแล้วออกมา บานักรบ โอ้ไม่ออกเลยครับท่านมาเปิดกาชากันต่อที่ไอดีเบกูบินแล้วครับ เอาละ เปิดเลย บีสี่สิบรูบี้โอ้โหตัวยี่สิบใบ มาได้ได้อยู่ ขอบานักรบออกมา โอ้ไม่ออกเลยครับไม่เป็นไร เปิดหาเกียร์ดีกว่าตอนแรกว่าจะไม่เปิดหาเกียร์นะ เปิดดีกว่าเปิด โอ้ไม่ออกเลยเกลือจัดเลย เปิดอีกออกมาบานักรบออก โอ้บูบูริยางแท็กติกแท็กติกไปเอา ไม่ออกครับรอบสุดท้ายแล้วเอามา ออกมาโอ้โหไม่ออกเลยครับมาเปิดกันต่อที่ไอดีตัวเกมนะครับมา เปิดกระชาเลย หุยอยากได้บ้าสวินมาไอดีนี้เอามาทำเป็นพีร้อยก็ได้มา เอามา ขอตัวเก่งๆหน่อยโอ้โหไม่ออกเลย เฮ้ยได้อยู่ โอ้ เกลือหนักมาก โอ้โหเวรกรรม อะไรจะเกลือขนาดนี้เนี่ย มา เปิดตู้ด้านบนก็ได้ปะ มาเลย โอ้ไม่มีตัวดีๆเลยฮะ อุ้ยคนนี้อลิปิน ไอดีหลักไม่ออกเลยเนาะมาออกไอดีนี้พาพา โอ้ย จ่ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วออก ไม่ออกเลยครับมาเปิดกาชากันต่อที่ ไอ ดี ตัวบินนะครับเป็น ไอ ดี สุดท้ายในคลิปนี้มา รูบี้ดีครับผมเก็บมาจาก stage หลักเลยครับ ถ้าใครเล่นป้ายเหลืองนี่จะได้รับรูบี้ เดือนละสามร้อยครับถ้าจำไม่ผิดเออใช่เดือนละสามร้อย มา ต้องเปิดให้ได้นะ ขอบ้าสวินมามาขอบ้าสวินเลยมามา บ้าสวินออกมาไอดีนี้ต้องได้แล้วแหละ โอ้โห เกลือเกลือทั้งนั้นโอ้โห การงอกแล้วเอาไปย่อยทิ้งเลย โอ้มีแต่ตัวย่อยทิ้งทั้งนั้นเลยครับ มา ต้องหาบานักรบให้ได้มาสามร้อยรูบี้ออกมา ไอดีตัวบินก็ได้มายังไม่ได้สักไอดีเลยยกเว้นไอดีสร้างใหม่ไอดีแสงมืดสอง ขอเถอะ ขอเถอะขอขอขอ ขอเถอะดวงดี ออกโอ้โหไม่ออกออก โอ้โหออกยากมากครับโอ้โห ขอบาวไม่ใช่บาววัดเปโล บาว จบเกมครับโอ้โหเปิดไม่ออกเลยเกลือจัดเลยครับท่าน โอ้โห เค็มปีเลยโอ้โหวิวเค็มเลยวิว โอ้เปิดกบเลยครับท่าน โอ้ยดวงดีจัด เอ้ยขอกบฟ้าเยอะๆโอ้โหโอ้โหเยอะจริงด้วยกบฟ้าเยอะด้วย แต่ขอแปดดาวครับท่านโอ้โหได้แค่ตัวเดียวเอง ขาดงอกแล้วเปิดไม่ออกเลยครับ ไม่น่าเชื่อว่าไอดีผมดีจะเกลือขนาดนี้ครับ บอกไว้ก่อนเลยครับเดือนนี้เป็นเดือนที่เกลือที่สุดเลยครับผมกล้าพูดเลยครับ เปิดไม่ออกเลยครับแทบจะเปิดไม่ออกเลยครับไม่เหลือตัวไม่เก็บไว้เปิดโคโลโบเลยครับ งานงอกเลย โอ้ผมว่าอยากเปิดรอบนี้ให้ได้ครับแล้วไปเปิดโคโลโบ ได้ดูกบในไอดีนี้ซิว่ามีกี่ตัว โอ้มีสิบแปดตัว ว่าผมว่าจะปั้นตัวไหนตัวหนึ่งครับ ผมว่าอยากจะปั้นไบกี้ครับตัวหนึ่งครับนี่โอ้โห ไอดีนี้ ขาดงอกแล้วเปิดไม่ออกเลย ให้กำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ